สวัสดีด้วยนะครับ คุณกำลังรับชม สเลเอ้ย โซเซโอ้พูดผิดอีกแล้ว อ้าวก็จะมาเล่น Cube World กันเลย ง่ายๆ ซึ่งเป็นเกมเก่าแล้ว ตั้งแต่ปีไหนเราไม่รู้ แต่ก็ยังไม่เกินห้าปีหรอกเกมนี้ ก็เป็นเกมเก่าก็จริงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่า มันเก่าแต่มันเก่าอะเข้าใจปะ ก็จะเล่นเป็น Warrior ดีไหมเนี่ยไปปรับผิดอีก Warrior หรือจะเป็น Roger เดว่าเป็น Warrior นี่แหละ อ่าไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมายนะครับ อ่าผมก็แล้วแต่นะครับอ่าอันนี้แล้วกัน ชอบสีม่วงนะครับ แต่อย่าว่าผมเป็นเบะนะครับ ใครว่านี่ตุ๋ยตูดแน่เลยถุย ใช่ไหม ว่าไม่ใช่เบะนี่ ยังจะไปตุ๋ยตูดเขาอีก นะ ไป อ่าผมก็มีโลกมาแล้วนะครับ ขี้เกียจสร้างใหม่ โลกอะไรไม่รู้ โลกเอดมั้ง นะ คลิปนี้นะครับ อาจจะแรก หรือไม่ก็ อ่าเย่มาแล้วเว้ย อ่ะเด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 อ่ากดตัวบีเอาของขึ้นมาดู เย็ดเค โอ้ติดมาครับ อ่า มีดซึ่งทำการสตันได้ ทุยกดป้องกันแล้วหมุนแล้วก็ฟันได้ โอเค สาย warrior นี้นะ หาก่อนดีกว่า หาศัตรูตีดีกว่าดีครับ เก่าแต่ก็เก่า แต่ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วจนผมจำไม่ได้เลยเนี่ยว่ามีอะไรมั่งเนี่ย มี monster ตัวไหนมั่ง ผมเล่นตั้งแต่ summer ตอนไหนอะตั้งนานแล้วแหละ เฮ้ย พึ่งเว้ย พึ่งเว้ยอ้าวชื่อแดงอ้าวอ้าวบอยมาเดมาเดตีแม่งดิอ้าเออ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 เป็นไงล่ะ เข้ามาซิไม่เคยกลัว เออเออเออปัดเข้าไปนี้อ่าจะตายแล้วอ่าอ่าไม่สนตายก็ตายสิวะ เอออ่าเวลน้อยอย่าหัดซ่านะครับ <laughs> เวลน้อยแล้วอย่าไปซ่านะครับ เดี๋ยวจะโดนตีนนะครับอ๋อมีพวกอะไรพวกนี้แม่กากากอ่ะอ๋อเวลเยอะนี่ซ่าได้ง่ายเลย เอ้ยลามะ ลามะก็ตายซะสัตว์เลี้ยงใช่ไหมตาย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 สิวะ เอือ เอือ นี่ปัดได้ ปัดเนี่ย <laughs> ผมจะยังไม่กินยานะครับ เพราะว่าผมร็อกนะครับ เกี่ยวไหมเนี่ย โอเค เปิดกระเป๋าขึ้นมา อ๋อ เปิดไม่ได้อีก แหลกนะครับ อ๋อ โอ้ โดนลุม โดนลุม โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ ไม่ ไม่สนจะสู้ ไม่สน มา มา ไม่สนน่ะ <laughs> ผมร้องไห้เลย ฮะ แล้วนี่อะไรเนี่ย Angel เหรอ ไปสู้ต่อ ที่เดิม เกิดที่เดิมก็ตายที่อ่า โอ้ย วินหัว บ้านผมนะครับ ที่บุรีรัมย์จะเรียกว่าวินหัวนะครับ หรือไม่ก็ประกายดาวนะครับ ซึ่งผมเป็นคนบุรีรัมย์นะครับ ฮ่าฮ่า เรียนอยู่โรงเรียนไหนหรือ ก็ไม่บอกแล้วกันนะ เฮ้ยเจอ โอ้ฝ่ายดี เย่สวัสดีเพื่อนสวัสดี ผมอยากได้สัตว์เลี้ยงอ่ะ มีแคมป์ให้นอนด้วย โอ้โห โอ้โห พี่ดวง พี่ดวง เดี๋ยวให้ผม จัดการพี่ดวงก่อน รอพี่ดวงไปให้ไอ้พวกนั้นนะครับ อ่านอน โอ้ พี่ดวง พี่ดวงมาทำไม พี่ดวง พี่ดวง หาเรื่องเหรอ พี่ดวงหาเรื่องไว้ โอ้โห โอ้ โอ้ พี่ดวง พี่กะโหลกช่วยผมด้วยอ้อ พี่ดวง โอ้ พี่กะโหลกหายไปไหน พี่กะโหลก โอ้ พี่กะโหลก โอ้ ตาย พี่โหลกหาย โอ้ ไม่อ้อโดนจะไหลโดนดักตี โอ้ ไม่ใช่ว่าดักแล้ว อันนี้มันไล่แล้วเนี่ย โอ้ โอ้ my god มาตัวเดียวนี่ยังพอว่าแล้วแม่งมากันเป็นฝูงเลย พี่ครับ โอ้ อาแหลกอีกอ้อโอ้ ว้า พี่หัวโลก พี่หัวโลก พี่เอ้า เจออีกตัว ชื่อแดง ชื่อแดงนี่โหดอะเออ พี่โลก พี่โลก ช่วยผมด้วยพี่โลก พี่โลก เออ งี้ดิ นี่แหละ สิทธิ์ผม อ่า สู้ด้วย นี่ เออนี่ปัดเข้าไป นี่ นี่ ศิษย์ผมนี่ ลูกศิษย์ผม อ่า เป็นไงแล้ว อ่า เรามีที่นอนคู่ใจแล้วต้องไปนอนนะครับ กดตัว F เพื่อเอาไฟฉายออกมาหรือเปล่า อ่า ยังเหลืออีกตัวเว้ย เพื่อน จัดไหม เดี๋ยวนอนก่อน อ่า มา เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนหนีว่ะแม่งเอ้ย มานี่ดิ เออ เอาเพื่อนกู จัดมัน จัดไป จัดไปใครงงละ เออ จัดไป ไม่เหลือ นี่ เอาไงเล่า อ่ะ ผมลืม up skill เลยอะ up skill กดตัวไหนวะ กูลืม กด X หรือเปล่า ไม่รู้ ตอนนี้นอนก่อนละ อ่า อ่า นี่ไง up skill up ไม่ได้อะเวลยังไม่ขึ้น เอาเป็นยังไง ถือโล่ไหม เราเป็นสายโล่อยู่แล้ว หรือเปล่า อ่า ได้ได้ ลอง ไอ้ อ้อ กดผิดอีกแล้ว ลองดู ลองดู มันแหลกนะครับ อืม กดปุ่มแล้วมันไม่ยอมขึ้นน่ะ ไม่รู้เป็นไร อ่า มาแล้ว ผมลองดูนะครับ เอามา ทำอะไรได้คลิกขวา หมุนครับ อ่า โอเค ดีดีดี เออ ไม่มี monster เลยอ่ะ เอาโหดๆมาเลย เอาออกมาเลย กระทิงด้วย กระทิงนี่กากมากเลย ขวิดผมทีเดียวนี่ตายเลย มันเล่นโปรอ่ะ กระทิงเล่นโปรกากมากเลย <laughs> อ้าว กระทิงบ้านไหนเล่นโปรฮะ บ้านผมเนี่ยครับ นะ อ่า มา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 ปะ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 อู้ พี่ลอก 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 อ๋อ พี่ตุน พี่ตุน ตุนเหรอ ตุน เออ ตุน ตุน อ้า อ้า เออ พี่ตุน พี่ตุน ผมยอมพี่ตุนแล้ว พี่ตุน ไฟเอา พี่ตุน ตุนช่างมัน เออ ไฟอย่างเดียวนี่ ตีเข้าไปตี ตีไหม แม่นยัง อ่า สตัน สตัน แล้วก็ตีต่อ อ่า มาดิ มาดิ ครบร้อยแล้ว สตันมันนี่ ตาย เออ จะกลับไปแคมป์ไหมไม่กลับละ อ่า ผมขอตัดคลิปเลยนะครับ ก็เล่นกันมาสนุกสนานพอแล้ว ก็จะขอตัดคลิปไป คลิปหน้าเจอกันอีกนะครับ อาจจะไม่ใช่เกมนี้ ไม่ก็เกมอื่นก็ได้ ก็ไปแล้วนะครับ Say goodbye อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ คลิปแรกนะครับ อาจจะไม่ได้เล่นดีหรือเล่น เทพเหมือนคนอื่นนะครับ ผมก็ บายนะครับ ขอกราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย